หลายคนไม่รู้ ว่าศูนย์ดักฟังที่ทันสมัยที่สุด ศูนย์ดักฟังที่ดีที่สุดในเอเชียตั้งอยู่ที่เชียงใหม่ ประเทศไทย มหาอำนาจขณะนี้แบ่งเป็นสองขั้วชัดเจน และ ตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ที่ไทยก็ไปลงนามเป็นประเทศภาคีมีเป้าหมายในการต่อต้านการขยายอิทธิพลของจีน สหรัฐอเมริกาต้องการที่จะเข้ามามีอำนาจทางด้านการทหารทางด้าน การข่าวกรองเหนือประเทศไทยเหมือนที่เคยเป็นมาในอดีต แต่ยังหาช่อง ยังหาเหลี่ยม เข้ามาไม่ได้ และยิ่งไทย โดยเฉพาะรัฐบาลนายเศรษฐามาต่อรัฐบาลนางสาวอุ๊งอิ๊งเนี่ย ได้กระโดดเข้าร่วมวงกับกลุ่มบริกซึ่งนำโดยรัสเซียจีน และประกาศจะออกเงินสกุลใหม่ของโลก ในการประชุมที่เมือง คาซานที่รัสเซียเนี่ย จีนกับรัสเซียประกาศจะออกเงินสกุลใหม่ของโลกมาแข่งกับเงิน US ดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกา ไทยกระโดดเข้าร่วมวงนี้ ไทยกระโดดเข้าร่วมวงนี้ โดยหวังว่าวงนี้จะเป็นวงแห่งตลาดใหม่ซึ่งตอนนี้ มีการขยายวงนี้ไปสู่ประเทศเกือบ30ประเทศแล้ว แต่สิ่งที่น่าวิตกกังวลสำหรับการเดินการเมือง ของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในรอบนี้ นั่นคือ ผลการเลือกตั้ง ของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่จะเลือกกันในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ และ ค่อนข้างที่จะแน่ชัดว่า คะแนนของนายโดนัลด์ทรัมป์ความนิยมของนายโดนัลด์ทรัมป์ พุ่งสูงเหนือคู่แข่งอย่างนาง กัมลา แฮร์ริสอย่างมากและโอกาสที่จะชนะแบบม้วนเดียวจบ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน ความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้หากลุกลาม มาที่ภูเก็ตมาที่สมุย หรือสามารถเข้ามาที่กรุงเทพมหานครได้ นั่นก็เป็นการเปิดประตูให้กับมหาอำนาจตะวันตก ถ้ามีเหตุวินาศกรรมขึ้น คนในประเทศเขาเสียชีวิต คนของประเทศเขาเสียชีวิต ก็ใช้เป็นข้ออ้าง ในการที่จะแทรกแซงเข้ามามีอำนาจเหนือกลาโหม เหนือความมั่นคง เหนือการเมืองระหว่างประเทศของไทย เข้ามาครอบงำชี้นำหรือบงการ นี่เป็นไปได้ และไม่ใช่ว่ามันไม่เคยเป็น มันเป็นมาแล้ว พวกที่เพิ่งเกิดจำประวัติศาสตร์ไม่ได้ สหรัฐอเมริกาก่อตั้งฐานทัพในประเทศไทย สร้างสนามบินอู่ตะเภา สร้างสนามบินตาคี สร้างสนามบินอุบล สร้างสนามบินอุดร เปิดสงครามรบตั้งแต่ปี 2503 สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ส่งทหารไทยไปรบที่เวียดนาม ส่งไปรบที่เกาหลี รบในลาว รบในกัมพูชา รบในเวียดนาม จนกระทั่งแพ้สงครามในปี 2518 ถ้าเราไม่จำประวัติศาสตร์นี้ เราก็จะไม่รู้เลยว่า ถ้าเกิดการแทรกแซงทางการเมืองขึ้น แทรกแซงด้านการทหารขึ้น ประเทศไทยจะอยู่ในสถานะอะไร หลายคนยังไม่รู้ว่าเราทำสัญญาข้อตกลง JUSMAG เราเป็นประเทศที่ก่อตั้งซีโต้ขึ้นมาต่อต้านคอมมิวนิสต์จีน เราเป็นประเทศที่เป็นผู้นำซีโต้ และซีโต้ก็เปลี่ยนมาเป็นอาเซียนในที่สุด ยุบซีโต้ก่อตั้งอาเซียน แต่ซีโต้ก็คือข้อตกลงทางทหาร ซีโต้เกิดขึ้นมาพร้อมกับสนธิสัญญาจัสแม็ก สำนักงานจัสแม็กอยู่ที่ถนนสุขุมวิท เราลงนามในข้อตกลงกับสหรัฐอเมริกา ในสมัยพลเอกประยุทธ์ล่าสุด ใครบุกประเทศไทยเท่ากับบุกสหรัฐอเมริกา ใครบุกสหรัฐอเมริกาเท่ากับบุกประเทศไทย สามารถเคลื่อนกำลังทหารเข้ามาช่วยได้ หลายๆ อย่างที่เราพัวพันกับชาติมหาอำนาจ ถ้าหากว่ามีใครอุตริเปิดทางทำให้ความขัดแย้งหรือการวินาศกรรมหรือความ รุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ขยายตัวมากขึ้นโอกาสที่เปิดประตูให้มหาอำนาจ โดยเฉพาะมหาอำนาจตะวันตกเข้ามาแทรกแซง ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง เพราะเขาต้องการใช้ประเทศไทย หลายคนไม่รู้ ว่าศูนย์ดักฟังที่ทันสมัยที่สุด ในเอเชีย ศูนย์ดักฟัง ด้าน เทคโนโลยีดิจิตอล เทคโนโลยีดาวเทียม ศูนย์ดักฟังที่ดีที่สุดในเอเชียตั้งอยู่ที่เชียงใหม่ ประเทศไทย นี่คือศูนย์ดักฟังที่ดีที่สุดก็ตั้งอยู่ที่กงสุลสหรัฐนะครับ เรายังไม่รู้ ว่าขณะนี้มีการตั้งหน่วย สนับสนุน ของชาติมหาอำนาจตะวันตกซึ่งมีตัวแทนก็คือญี่ปุ่นตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วเราลืมไปแล้วว่าเราทำสัญญากับญี่ปุ่น ว่าเราสามารถขนอาวุธยุทโธปกรณ์ไปที่ญี่ปุ่นได้และญี่ปุ่นก็สามารถขนอาวุธยุทโธปกรณ์มาประเทศไทยได้ลงนามไปแล้วในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ take side มหาอำนาจตะวันตกแบบเหยียบเต็มสองเท้า แต่รัฐบาลของเพื่อไทย ตั้งแต่นายเศรษฐาทวีสินกำลังถอนเท้าอีกเท้าหนึ่ง ไปเหยียบอีกฝั่งหนึ่งก็คือเหยียบเรือสองแขมเท้าหนึ่งเหยียบสหรัฐอเมริกาเท้าหนึ่งเหยียบจีน เราอธิบายเรื่องความจริงที่พี่น้องประชาชนมองข้าม เรื่องที่เรากำลังถอนเท้าอีกเท้าหนึ่ง จากที่เคยเหยียบ ข้างสหรัฐอเมริกาทั้งสองเท้านี่ ถอนอีกเท้าหนึ่งไปเหยียบฝั่งจีนและรัสเซียนี่ คำถามที่พี่น้องประชาชนจะต้องตอบเองก็คือ สหรัฐอเมริกา เขา จะพอใจเรื่องนี้หรือไม่ หลายคนเคยพูดในอดีตว่า สถานภาพของประเทศไทยก็คือมลรัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ไม่ต่างจากที่ฟิลิปปินส์ก็เป็นมลรัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ไต้หวันก็เป็นมลรัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกา นี่เขาพูดกันในอดีต และปัจจุบันสถานะนั้น ถึงแม้ว่าไทยจะลดลงจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแต่ไต้หวันกับฟิลิปปินส์ยังเป็นเหมือนมลรัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกาอยู่ มีหลายคนเตือน เรื่องการแสดงบทบาททางการเมืองของรัฐบาลเพื่อไทยที่ทุ่มเข้าไปเหยียบเรืออีกแคมหนึ่ง นั่นคือเท้าอีกเท้าหนึ่งไปเหยียบจีน เท้าอีกเท้าหนึ่งไปเหยียบฝั่งสหรัฐอเมริกา เรียกว่านโยบายเหยียบเรือสองแคมของประเทศไทย นโยบายเหยียบเรือสองแคมของประเทศไทย จะสามารถดำรงสถานะความเป็นกลางทางการเมืองต่อไปได้ไหม ขึ้นอยู่กับวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้น วิกฤตที่เกิดขึ้นมีอยู่สองกรณี วิกฤตหนึ่งก็คือวิกฤตที่เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเกิดประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้น มีประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นหลังวันที่ 5 พฤศจิกายน หากประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาชื่อนายโดนัลด์ทรัมป์ อิสราเอลซึ่งกำลังรอ ซึ่งผลการประชุมก็แถลงกันไปทั่วนี่ครับสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยแถลงว่าการตัดสินใจจะโจมตีอิหร่านจะเกิดขึ้นหลังจากที่อิสราเอลรู้ว่าใครได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ถ้าเป็นนายโดนัลด์ทรัมป์ นายโดนัลด์ทรัมป์ได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องอิหร่านและอิสราเอลไว้ว่าจะสนับสนุนให้อิสราเอลโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน 6-7 โรงทั้งหมด โจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านก่อนอย่างอื่นค่อยพูดกัน นี่คือความคิดของว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐใดโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งมีโอกาสได้เป็นประธานาธิบดีสูงมากในการเลือกตั้งวันที่ 5 พฤศจิกายน ที่ผมบอกถ้านายโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ อิสราเอลจะโจมตีอิหร่านอย่างหนัก ช่องแคบเฮอร์มุสจะถูกปิด เมื่ออิสราเอลโจมตีอิหร่าน พี่น้องชาวมุสลิมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะฉวยเรื่องนี้มาปลุกปั่น เพราะมุสลิมทั่วโลกเป็นพี่น้องกัน เมื่อยิวหรืออิสราเอลโจมตีชาวมุสลิม ชาวมุสลิมก็โกรธก็แค้นผลประโยชน์ของชาวยิวในประเทศไทย ที่ผมบอกอิหร่านเคยจะมาคนอิหร่านเคยจะมาวางระเบิดที่สถานทูตสหรัฐเนี่ยรัศมีระเบิด2 กิโลเนี่ยเดชบุญขับรถไปเฉี่ยวชนมอเตอร์ไซค์ก่อน แต่ถูกจับได้นะครับ แล้วก็ติดคุกในประเทศไทย ประธานาธิบดีอิหร่านมาเยือนประเทศไทยก็ขอให้ปล่อยเอาตัวไปขังที่อิหร่าน เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องเตรียมการนะครับ ผมยังไม่เห็นการเตรียมการใดๆในเรื่องการรับมือเรื่องนี้เลย แน่นอนถ้าอิสราเอลโจมตีอิหร่านเมื่อไหร่ความรุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะรุนแรงขึ้น เพราะมันเป็นส่วนที่เกี่ยวเนื่องกัน ช่องแคบเฮอร์มุสจะถูกปิดน้ำมันจะหายไปเราไม่มีน้ำมันใช้20วันน้ำมันเราหมด แต่รัฐบาลของนางสาวอุ๊งอิ๊งทำอะไรบ้างในเรื่องนี้ มุสลิมที่อยู่3จังหวัดชายแดนใต้ถ้าสามารถ ปฏิบัติการ ออกนอกพื้นที่ได้กลุ่มหัวรุนแรงทั้งหลายแหละ มาภูเก็ตได้ มาเกาะสมุยได้เหมือนที่เคยมา ถ้ามาที่กรุงเทพได้เหมือนที่เคยทำล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น สภาพความไร้เสถียรภาพทางการเมืองก็จะเกิดขึ้นนั่นแหละครับถึงเวลาที่มหาอำนาจจะแทรกได้ เมื่อมหาอำนาจแทรกแล้วเราจะทำอย่างไร เราจะเป็นหอยลอยตามธาตุต้องร่วมมือกับสหรัฐอเมริกา เพื่อต่อต้านจีนเต็มรูปแบบตามที่ แนวทางทางการเมืองของสหรัฐอเมริกาต้องการใช่หรือไม่ ถ้าต่อต้านจีนเต็มรูปแบบ กองกำลังที่อยู่ตลอดแนวชายแดนอย่างว้าแดงเนี่ยอยู่ตั้งแต่เชียงแสนไปจนถึงดอยไตแลงเนี่ย ซึ่งเป็นกองกำลังที่คนก็รู้กันโดยทั่วไปว่าได้รับการสนับสนุนจากจีน เขาจะทำยังไงกับคนไทยเขาจะทำอย่างไรตลอดแนวชายแดน เรื่องอย่างนี้ครับ รัฐบาลแพทองธารต้องเตรียมรับมือ ไม่ใช่ใช้เวลาหายใจทิ้งไปวันๆไม่ใช่ เขากำลังจะมีปัญหาวิกฤต การก่อวินาศกรรมจะเกิดขึ้นเต็มบ้านเต็มเมืองแต่มุ่งหวังจะตั้งบ่อนการพนันเสรี มุ่งที่จะ ยก รางรถไฟ กับที่ดินสองข้างทางรถไฟให้กับเอกชน อย่างนั้นเหรอครับ ไม่สอดคล้องกับสภาวะที่กำลังจะเกิดขึ้นเลย แล้วอย่างนี้คนในประเทศจะ มีความเชื่อมั่นมีความหวังว่ารัฐบาลนางสาวอุ๊งอิ๊งจะสามารถพาประเทศไทยผ่านวิกฤตไปได้ไหม ไร้ความน่าเชื่อถือ แม้กระทั่งการแถลงเมื่อวานนี้การขอโทษเป็นการขอโทษที่ไม่มีความจริงใจเลย ขอโทษเสร็จพอตอบคำถามผู้สื่อข่าว ก็บอกว่าเรื่องมันจบไปแล้ว ระหว่างการอ่านกับการตอบคำถามผู้สื่อข่าว สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่เธออ่านนั้นไม่ได้ออกจากใจของเธออ่านไปตามที่เขาเขียนให้นั่นแหละ พูดไปตามบทที่เขาซ้อมให้ ไร้ความจริงใจในการแสดงความขอโทษ สรุปในวันนี้ ขอให้พี่น้องประชาชน ได้ตั้งหลักดีๆ เพราะสถานการณ์จะเริ่มรุนแรงขึ้น นับแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป และหลังวันที่ 5 ถ้าสหรัฐอเมริกา ได้ประธานาธิบดีคนใหม่ และเกิดชื่อโดนัลด์ทรัมป์ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ผมพูด การที่อิสราเอลจะโจมตีอิหร่าน จะเกิดขึ้นในเวลาไม่นาน และช่องแคบเฮอร์มุสจะถูกปิด รัฐบาลสหรัฐอเมริกา เขาจ้องอยู่แล้วที่จะแทรกแซงประเทศไทย เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะครอบงำควบคุมและบงการรัฐบาล เปิดประตูต้อนรับทหารสหรัฐอเมริกาให้เข้ามาในประเทศไทย ถึงวันนั้นก็เละตุ้มเป๊ะแหละครับประเทศนี้